คุณแม่เคียม คุณแม่ลำเพย คุณพ่อสมศักดิ์ เมื่อนี้ ลูกหลานพร้อมกับคุณแม่สุภาพพร้อมบอดโจลูกหลานสู่ผู้สุคน ได้บวชลูกบวชหลานเพื่ออุทิศส่วนกุศลมาให้แก่ แด่วิญญาณทิพย์ทั้งสี่คน เมื่อนี้ผ่านด้วยพ่อปอฉลาดเป็นผู้ลำเซินดวงวิญญาณมารับกองบุญณบัดนี้ครับ โอ้ย บุญเอ๋ยบุญ บุญบวชอุปสมบท นายชัยนามวงศา นายอาคมวงศา นายอภินันท์นามวงศา นายชโยอุดมดีนายอัครเดชศรีแห่งโคในวันนี้อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ แด่คุณพ่อสงกรานต์นามวงศาแด่คุณแม่เอี่ยมโพมพระอัน แด่คุณแม่ลำเพย แด่คุณพ่อสมศักดิ์ ศรี แห่งโคตรผู้เป็นละลวกแล้วไปส่งสัน เออ อยู่สวรรค์ แสนลำพัง อ้อย ไปนอ ยโอ้ยโอ้ย ลาดัน ในโอกาสนี้คือคุณแม่สุภาพ นามวงศานี่ละเจ้าเจ้าภาพใหญ่ได้ทำบุญ สาธุนปัจจัยห่วงต่อไปพายซอยศรัทธามีหลายลอยรวมน้ำใจเป็นหนึ่งดึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้พอสงกรานต์ตลอดกายลูกซุ้มหลานมีลูกจงเมืองเทพที่ทรงพรไปถึงเจ้า เมื่อนี้มีทั้งอาหารเข้าปูปลาสินตอนมีสภาอาภรณ์ทั้งเครื่องกินเครื่องใส่กระเทียมไว้คู่สุแนว กองบวชดื้อยศแก้วหออาจหลังสูง มีทั้งลิงทั้งหลายสิกายกันพันเขียวขั้นแม่นเหลียวดูแล้วบางอันหลายนั้นเอานี้ถึงว่าละแล้วบัดนี้สิร้องเอิญตกเข้าไป บาดนี้ผมสิได้เสิร์เรียกดวงวิญญาณขันได้ยินเสียงขานสิกาวอนวาดเอิญเสิร์เอาดวงวิญญาณเจ้ามาไว้ไว้ให้รีบด่วน ได้ยินเสียงฉลาดเอิดไว้เฝ้าเป็นดวนมามดวงวิญญาณคุณพ่อสงกาดน้ำวงศาดวงวิญญาณคุณแม่เอี่ยมพ่ออันดวงวิญญาณแม่ลำเพยดวงวิญญาณคุณพ่อสมศักดิ์ยังว่าไปสันฟ้าหรือหลงป่าเขาเขียวอยู่น้ำหน้าน้ำดอนคำมาได้ยินเอิญอย่ามัวเพิ่มไปน้ำจุ่มสีน้ำสูงเขียวหมากอ่อน มาไว้ไว้ก่อนทอนไว้เฝ้าหลับส่วนบุญหรือเจ้าแต่บุญบ่ยินกูเสียงคานเลยกล่าวว่าพญาพรหมสิส่งไปถึงเจ้า บอกให้เขาไปไขอาทางประตูเปิดปองแน่ดื้อให้เห็นทางของ น้องสองข้างวางเสดินขั้นได้ยินกุกเอิญมารับส่วนเอากองบุญเด้อพอสงกาดเอ๋ยอย่าสิต้องหลับไหลเปิดประตูไขอาขอให้สมนางฟ้ามาจุงแขนนั้นเจ้าแลนแน มาหดบอนแปนแปนขอให้เจ้าดันสีทางให้เจ้ายาลงขันจะมาหอดส่งหัวให้เจ้าอย่าสนปากข้างขันมาหอดหัวหน้าเจ้าอย่าสนปากคอขันมาหอดหัวเราเจ้าอย่าลีเจ้าอย่าสอนโอ้ย โอ้ย ขันจะมาหอดแล้วอย่าไปลีสนกายเมื่อนี้มีมุนอกมุอายสุมลูกหลานเลนมีลูกยิงลูกชายเขาดังล้ออยู่ทางพี่เจ้ายานี่ไปเล่ทางไก่เพิ่นสีสาบมากินข้าวใบป่ามากินตอนสีโคนลูกเคยไผ่ได้แต่งน้ำดวงวิญญาณคุณพ่อสงกรานต์ดวงวิญญาณทั้งเซดวงขั้นไปตกอยู่ทำเหวลึกพาสั้นกระทำทอนอดได้มาเอาบุญส่วนกุศลเด้อไปไว้ มาไว้ไว้เดี๋ยวนี้เวลามี สิเหมือนก่อนนะโอ้โอ้โอ้ เสียงสัญญาณแม่นทองดังกองมันส่งมาฟังเสียงงู งูทองเถื่อที่หนึ่งดังมาเป็นสัญญาณเสียงเตือนบอกให้ดูอ้างวิญญาณดู เทียที่สองดังมาแล้วพญายมเอิญมาบอกเมื่อเวลาแล้วทอดีอาวุธสร้างเจ้าตาเมืองบาดนี้ซ้ำของผัดดันครั้งที่สามขอให้องค์อินทามารับดวงวิญญาณเจ้า ขึ้นเมื่อเมืองสวรรค์ฟ้ากับกองบุญที่ได้แต่ง ถึงยามเศร้ายามแลงมีเทวาดังอ้อมขัวสายเป็นแกงวีรับกองบุญมือเอินนี่ไปสู่สุคติสัมปรายภพดังวัดเดาบดิงสันไปสวรรค์สนเจ้าพอสงกรานต์ของเฮาบอนพอนั้นหมายใส่ นกยามากายาได้มาห้องเป็นสัวแซวไปสู่ป่าแล้วลกแล้วเจ้าอย่าห่วงทางหลังน้ำไม่ใช่สุภาพลูกบดโจเฮายังสิเบิ่งกันบ่เพมาอังบุญพาเคยสมสางยังยังเอาไอ้แน่ ให้ไปห้องหับแท้บุญเจ้าบอนกะทำดวงวิญญาณท่านเสดวงขั้นไปตกโยกับบอนตกทุกข์ให้คนถูกเด้อพอสงกาดเลยตกบานสุขให้มีสุขสิตื่มเติมเสริมซ้อนขั้นแม่ตกคุมอ่อน ให้นอนเย็นอยู่สวย สวยตกบอนลอยคือศาสตร์ดีเด้อเจ้าอีพ่อส่ง ขั้นมันศาสตร์นั้นอันพันบ้ามีจริงลูกผู้หญิงทั้งชาย คู่สุขคนเด้อสิไปพอศาสตร์สิมาไพ่อาจะกลับมาเป็นพ่อใหม่เขาเด้อของลูกลูกเต้าเต้าของเท่าเป็นดังเคยศาสตร์สิมาไฟเอ้ยอย่าลำบากคือดังงาม เป็นคนมีคนดังสิดังกองเงินล้านดวงวิญญาณของเจ้าจะลอยมือดันแหวง แหวง หาบหอเงินหาบหอทองคอทอแบ่งอบุญสร้างเจ้าเต่าเมือง ในมื่อนี้มีหมู่สมหมู่เสือได้มาห่วมบุญบวชหลายมีทั้งตาทั้งยายพองคนสร้างป่าอันมีหลายคนหลายท่านทั้งกำนันบอมผู้ใหญ่มาห่วมบุญมื่อนี้ได้เห็นอาคู่ผู้คนสาธุเด้อคอยพวกพี่น้องมีตั้งแต่ความสุขหายจากโรคาทุกโรคภัยมาตองโรคสมองอัลไซเมอร์อย่ามีเด้อพระคุณทาน โรคความดันและเบาหวานทั้งโรคแปดโรคเก่าทรงเจ้ายาได้มีโรคโควิดสิบเก้านี้ให้หายห่างจากนี้ ยาได้มีมาติดหมู่เฮาสร้างบ้านอายุนั้นให้เกินลอยเมื่อสุขอนเคียงอ้อยหอย สาธุสาธุ มางานบวชลูกหลานให้ทุกคนอายุยืนเด้อเกินกว่าลอย หุ่นเด้อเจ้า โอ้โอ้โอ้ จังคอยไป ใส่เมียงเมียงโอ้ย ไอ้น้องโอ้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  โอ้โอ้ ลา สาธุเด้อ คุณพ่อสงกรานต์เด้อ และคุณแม่ เคียมพ่ออันคุณแม่ลำเพยคุณพ่อสมศักดิ์ ให้วิญญาณพ่อนั้นขึ้นไปสู่สุคติ ให้วิญญาณแม่นั้นขึ้นไปสู่สุคติสัมปรยภพดังมโนปองไว้ ไปเที่ยวทางคนละเส้นดวงตะเวนคนละหน่วยให้วิญญาณทิพย์ ทั้งสี่วิญญาณอวยขึ้นเมื่อเมืองสันฟ้าสวรรค์พุ่นอยู่วิมาน ให้ลูกหลาน บัดโจ แม่สุภาพลูกหลานสู่ผู้สู่คน ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขอย่าให้เขาเจ็บเขาเป็นเขาป่วย ให้เขาล่ำทั้งล่ำทั้งรวยรวยปัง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 
สาธุ
หายเคราะห์หายเข็นหายกรรมหายเวร ผู้เอาเงินมาปวนทั้งตารางกันลูกไส้พ่อใหญ่ปอ เออ เล็กพิสดาร
ครับ
ฟังแต่สื่อทอเล็กพิสดารเนาะ
แมนครับผม
กับเนี่ยอีแม่ก็ให้อีกสมอง โอ้ยเงินหลายบาทวานี่ก็หายากนานพบแม่ใหญ่บุญสวงเอ๋ยขันบ่มารับเอาก็บ่มีเงินใส่ ที่แม่สุภาพเอามาให้เป็นปัจจัยหลายพันบาทให้แก่ปอสลาดน้อยสิเพราะในสงถึง สาธุเด้อนอนหลับให้แม่ได้เงินหมื่น
สาธุ
นอนตื่นให้แม่ได้เงินพันนอนฝันให้แม่ได้เงินล้านออกจากบ้านให้เจ้าลมคมคำลงไปต่ำคมเงินหมื่นคือกองล้าน แม่ทำมีเงินมีบาทลดละมาไอ้เค งวดที่มาให้พวกลูกๆหลานๆทำบุญหาอีพอสงการให้ถือลดตัดนี้เป็นพันล้าน
สาธุ
เด้ออีแม่เด้อ อย่าลืมพ่อใหญ่ปอสลาดน้อยเด้ออีแม่เด้อเว้นอ้อย โอ้ยลา เอาเตยจะหน่อย ขอบคุณเด้อแม่ โอ้ยแม่นกับนาง ลาน้ำสาวกับนางเมื่อจะลำเลียนทาง หันลายเตยทั้งลองเบิดแต่ลำกะลำมาลองแล้วนับถือนำเขาใส่กัน ทุกท่านเทมาในงานทุกท่านเทมาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากทางไกล พวกเรามาจากทางไกลและก็ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอารีเราพี่น้องกันอบอ้อมอารีเราพี่น้องกัน สำคัญกว่าในงานวันนี้ สำคัญเออในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมวลซืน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 งานของเขาเสียสำเร็จรับเรื่นขึ้นบ้านให้ท่านอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมังมีสุขีมีมัง เด้อผู้ฟังลำเอ่ยอย่าป่าอย่าเลยเบิ่งหมอลำสอดแจ้งเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณคุณพ่ออาจารย์ปอฉลาดได้หลายนะครับพี่น้อง อ่าบัดนี้คุณแม่บนช่วงเตยซอยนี้เด้อ
จ้า
ครับ
ยันแต่บ่ฟังนี่แหละ
อย่า
โอ้ย คันว่าพี่หมอลำคันเหลียวคันเหลียวเห็นหน้า เขามาจะกูเพิ่นเวิน ก็ละเพิ่นเวินเพิ่นเกินใหญ่ๆบุญสวงคิดว่าสิเอิน ว่าย่านเพิ่นละว่าขานนั่นนานจะมาเห็นหน้านั่นนานจะมาเห็นหน้ามาเห็นหูมา เห็นคิ้วคือเสียนบ่อสเวียนก็ได้ ไปให้หมูผสมไปให้ละหมูผสมขันเจ้ากิน
ลองเบิ่งนางเอกเก่า
บ่เป็นยายบุญสวงน้องกาสิปอนขันนอนพอเป็นนางนางน้องน้องสิกอมหอมหอมน้องกาสิกอมดมอายเขาเสเตียงเตียเลียละเลียง เตียละเลียละเลียงนอนเตียงสอดละเลียงนอนเตียงนี่ละผลว่าสอนนอนไตเพื่อลาวร้อนเจ้าอย่าสงอย่าสงสัยถอนยังบอนเจ้าใส่เอียนบอนพิษภาคเพียนคำเบามันใส่ละผู้ใดขั้นเจ้าได้ลูกหนึ่งคุณสวงนึกว่าสิคล้องกันได้ ลูกสองแม่เยสวงกสิทาลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกสามลูกสี่ลูกห้าขั้นเจ้าป่าย้ายลุกมาข่อยสิเอิญผู้บ่าวขั้นบ่ได้จังสันบ่ได้ จังสันยายเอาขอนแม่นใส่หัวสอดและนานอนในลีนาและนาก่อนกับลีนา อันตาซ่อนแลซ่อนลำอันตาซ่อนแลซ่อนลำมาผู้ฟังลำแต่โดนแล้ว
มีเมียใช่ไหมไอ้เฮียพ่อหนุ่มปากหวานมีเมียมาแล้วแต่นานมีเมียมาแล้วแต่นานแก่จนหัวล้านฉันไม่พอเกี่ยวฉันไม่แลเหลียวผู้ชายมีเมียอย่าหลอกน้องเลยไอ้เฮียอย่าหลอกน้องเลยไอ้เฮียมีลูกมีเมียกันมากี่โล ท่าทางของคุณใหญ่ตัวท่าทางของคุณใหญ่ตัวใส่สุดจีโชจะไม่ยอมแก่เห็นมาแล้วเมียพอตัวการแล้วเมียพอตัวการ ปากหวานหวานคืออายหวานหวานคืออายหาแต่แนวนั้นมาเว้าใส่เห็นผู้หญิงเพิ่นก็อดบ่ได้ บ่ได้ก็บ่ได้บ่ได้สิยอมให้แม่นไงได้โอ้ยนั่นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนาละนานวลนวลนาไปขี่ใส่นาให้แน่เด้อพ่อ
นี่ติริวติวติด นี่
สุดยอดนะครับโอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณคร
พระเอกัเก้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับฟอดอยู่ผู้เดียว
บ
ยับก็มาพี่พอ มันสิตกห่าน
อ่ะพ่อจ๋าค่อยๆเดินนะครับ
เอาเงา
โอเคถามมาเอามานี่
ขอบพระคุณนะครับ อีพอ ปอฉลาดน้อยนะครับศิลปินแห่งชาตินักปราชญ์อีสานบ้านเฮาแล้วก็คุณแม่ บุญช่วงนะครับเด่นดวงแล้วก็คุณบิวสาเนาะ
ครับ
นะครับที่นะครับ มานะครับร่ำ นะครับเรียกวิญญาณของอีพอสงกรานต์ นะครับเอา ดีใจครับขอให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีไม่แห้งส่วนร่างกายแข็งแรงครับ
ครับผม
ตุ่มลูกตุ่มเต่าไปโดนๆเด้อ นะครับขอบพระคุณหลายเนาะพ่อเนาะเอออันนี้คือศิลปินแห่งชาติแล้วก็แม่บุญช่วงร่วมแสดงเป็นพ่อคู่แม่คู่ในหนังภาพยนตร์เรื่องไคอ้อน้ำ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
นะครับฝากไว้ครับ
ขอบคุณมากครับนะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่
แม่
ครับผมคุณพ่อขอบพระคุณครับครับพ่อ
นะครับ ขอพักผ่อนตามอัธยาศัย นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
เอาปนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่เย่าเด้อ
กับอาจารย์ยศครับแขกผู้มีเกียรติสวัสดีน้องลาโอ้หมอแคนประจำตัวด้วย
ครับพี่พ่อ ฟังพี่ลงไง
เออ เอาลงตำๆพุ่นละอ่านั่นละระวังระวัง มันมองว่าง